ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ก็นครชัยแอร์ก็จะ first class ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพนักงานต้อนรับหนึ่งคน แล้วก็จะมี อ่าหน้าจอให้หน้าจอ แอล ซี ดี ให้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีนี่ หนัง
ของเขาอ่ะ
อืม
อันนี้ของเขา
มีหนัง นะครับ มีดนตรี มีเกม เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย มีสะท้อนหน้าจอก็คือจาก เครื่องโทรศัพท์เราไปขึ้นนั่นก็ได้นะครับ มีอีบุ๊กให้อ่าน แล้วก็ช้อปปิ้งด้วย
ช้อปปิ้งไม่มีอะไรเลย
อ่ะ อ่ะเข้าไปข้างใน นะครับ ก็ในวันที่เรามานี่ก็หนังก็จะ มีมีแอคชั่นโทรทัศน์ แบ่งเป็นดราม่า เด็กสารคดีดูซิแอคชั่นมีอะไรบ้าง ก็ มีหนังพอให้ได้ดูครับ
สวัสดีครับผู้โดยสาร ผมนายประชาชาติเฉลิมสิทธิภักดีพนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ผมขอสัญญาว่าจะขับรถนำผู้โดยสารไปสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดศรีสะเกษอย่างปลอดภัยและนิ่มนวลตลอดการเดินทาง เพื่อความปลอดภัยและเป็นไปตามกฎหมายกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางด้วยครับขอบคุณครับ
ก็พนักงานขับรถนะครับ ก็มาทักทายกัน เป็นปกตินะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีแจกอาหารแจกหูฟังแล้วก็ ของกินเล่นนะครับเราจะได้มาเป็นกระบุงเลยเดี๋ยวมารีวิวกันว่าเขาแจกอะไรบ้าง เมื่อกี้ ท่านผู้หญิงสั่งมาบอกว่าช่วยรีวิวให้หน่อยว่ามันกว้างขนาดไหน เนี่ยครับขาผมที่นั่งปกติ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ น้ำหนักเก้าสิบแปด สามารถนั่งได้สบายครับเหลือเฟือเลยนี่ นั่งไขว่ห้างยังได้เลย นะสบายมากครับสำหรับการนั่งที่นี่นะครับ ก็เป็นที่นั่งที่สบายดีครับ อันนี้คือของเซตแรกนะครับที่มา ก็จะมี น้ำผลไม้ เวเฟอร์ แล้วก็ จะมีเบนโตะให้ เดี๋ยวคงจะมี พวกผ้าเย็นแล้วก็ ข้าวกล่อง น่าจะเป็นแซนด์วิชมั้ง นะครับแล้วก็ นี่ มีหูฟังให้ด้วยนะ ดูทรงแล้วน่าจะเพิ่งมาแหละ มาถึงเพิ่งจะเปลี่ยนเซตใหม่เพราะก่อนหน้านี้มันเป็น สีขาวๆแล้วก็ดูแบบ ชีพกว่านี้แต่นี้ดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็ดูหรูขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็เริ่มดูหนังแล้วครับ เดี๋ยวพอเขาเอาอะไรมาแจกอีกเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังอีกแล้วกันว่าเป็นอะไรบ้าง ก็ตามคาดนะครับ เป็นแซนด์วิช เป็นแซนด์วิชมา
พอแล้วลูก พอแล้ว
คนละชิ้นนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ น่าจะครบเสร็จละ